ทุกคน อันนี้ เราเข้ามาในสวนหลังบ้านนะ จริงๆที่ตรงนี้ เนี่ย หลังบ้านเนาะ จริงๆที่ตรงนี้ ของพ่อปู่เนาะ แล้วก็เขาขายให้คนอื่นไป เนี่ยค่ะ เราจะมาดูต้นแอปเปิลนะทุกคนเยอะมากเลยเนี่ย คือตรงนี้เขา แม่ย่า เขาซื้อไว้ เขาไม่ได้ปลูกเขาไม่ได้สร้างบ้านตรงนี้เนาะที่เห็นบ้านตรงนั้นก็จะเป็นเฉพาะ เวลามาจัดงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แอปเปิลดกมากเลยทุกคนเห็นไหมมันร่วงลงพื้นอะ ดูสิ เนี่ย ตรงนี้ แน่ทุกคน แน่ทุกคน เขาก็จะมาตัดหญ้าเนาะ หยิบแอปเปิลมากิน แม่ย่าบอกให้มาดูแอปเปิล Ja, ich suche Augustapfel.
Das sind die ganz hellen, die wo richtig gelb werden.
บอกแม่ย่าว่า
Nein.
ฉันชอบ
Nein.
แอปเปิลสิงหามากเลย เขาก็เลยบอกเอาไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบน <laughs> นี่ก็ต้นเล็กเนาะ ต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก
Das war's. Die haben da hinten was. Die haben da hinten, die haben das alles komplett ausgebuddelt.
พื้นที่ ตรงนี้
Ne? Und wie gesagt, unten.
พื้นที่ ตรงนี้สวยนะทุกคน
Und Bäder, der
นะตรงเนี้ย
Bäder hat einen Hang. Der hat einen Hang da.
เนี่ย เขาไม่ได้มาอยู่นี่นะบ้านตรงนั้นก็คือสำหรับจัดปาร์ตี้แค่นั้นเอง นี่รั้ว นี่คือประตูรั้ว ของเราไม่เยอะอ่ะปีนี้ไม่เป็นเลยอ่ะนิดเดียวเอง เราก็เลยต้องไปเอา ทุกคน อยู่หลังบ้านนะทุกคน ปีที่แล้วแอปเปิลต้นเราดกมาก เราจะพาไปดู เมื่อวานซืนสิเนาะคนเพิ่งมาตัดหญ้า อันนี้คือ ต้นลูกพรุนค่ะ ลูกพรุนเริ่มสุกแล้วทุกคน สิ นี่ค่ะ ปีนี้เยอะนะ ดก ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรอก มันก็มีเน่าบ้างเนาะ เนี่ย ก็เริ่มสุกแล้วอะค่ะทุกคน เนี่ย มันก็จะนะ กิ่งมันก็จะโน้งเพราะมันหนักอะนะ อากาศร้อน ร้อนวันนี้ นี่ เราก็จะมีน้ำฝนรองไว้ตรงนี้3ถัง แล้วก็ ด้านล่างนู้น อีก2ถังเนาะ ไปแล้วทุกคน ขอบคุณค่ะ